สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่6 ธันวาคม 68นะครับ เป็น Isuzu ดีแม็ก Highlander นะครับรถเป็นไฟฮาโลเจนเดิมๆนะครับแต่ว่าลูกแก้ว ถูกปรับตั้งมามั่วนะครับไฟเอียงนะครับระดับก็เพี้ยนไปนะครับไม่เท่ากันทั้งสองข้าง ส่วนข้างนี้นะครับปัญหาคือหน้าเลนส์แตกลายงานะครับลูกแก้วขุ่นมัวสังเกตนะครับว่าโคมข้างเนี้ยน่าจะเป็นโคมที่ถูกใช้กลับมากับรถค่อนข้างนานนะครับ ส่วนข้างเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมสภาพมันถึงดีกว่าฝั่งนู้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าใช้งานมาไม่เท่ากันหรือว่าโดนแดดอยู่ฝั่งเดียวนะครับก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราติดตั้งนะครับฝาครอบเลนส์ใหม่แล้วก็ เปลี่ยนไฟหน้าเป็น LED ใหม่นะครับแล้วก็มาดูกันว่าจะดีกว่าเดิมประมาณไหนนะครับ ปิดไฟเลย โอเคนะครับสภาพ โอเคนะครับลุย นี่ก็ติดตั้งใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราเปลี่ยนฝาครอบเลนส์ไฟหน้านะครับคู่หนึ่ง ทั้งสองข้างเพื่อให้มัน ไม่ฟุ้งแยงตาคนอื่นนะให้มันใสๆสะอาดแบบนี้แล้วก็แถมไฟหรี่ไฟวงแหวนให้ครบครับตัวเลนส์ไฟหน้าเป็น blue lens นะครับ เคลือบแสงโพลาไรซ์ลดแสงแยงตานะครับเวลาขึ้นเนินลงเนินจะช่วยให้ไม่เจ็บตารถที่สวนทางนะครับเปิดไฟหรี่หน่อย ไฟหรี่นะครับวงแหวนกับไฟหรี่ตัวนี้แถมให้ฟรีเปิดไฟหน้าเลย เปิดไฟหน้าเลย ขอไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ นะครับไฟสูงก็จะทำงานควบคู่กัน2ช่องนี้นะครับของเดิมก็ทำงานไปนะครับจะเปลี่ยนหลอด LED หรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่เรานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสูงต่ำในตัวเดี๋ยวเรามาดูความสว่างครับเทียบกับตอนมา นะครับความสว่าง แสงคมชัดแจ๋วเลยนะครับไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้ไฟหน้าสว่างถูกกฎหมายไม่ฟุ้งแยงตาติดต่อมาได้ที่บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีนะครับสวัสดีครับ